มาเที่ยวก็ไม่ให้เสียประโยชน์นะคะทำความดีค่ะนะคะ ดูสิคะ มาเนี่ยคุณคุณน้องน้อยหน่า
ค่ะ
<laughs> ทำความดีนะคะ ที่เมืองโบราณ
ไปสดก็ได้นะ
อื ม ถ้าสัญญาณเน็ตดีก็จะทำหรอก <laughs>
ค่ะ
อ
เดี๋ยวขืโมยไปให้หลานเล่นเลยอุ้ยมาทำความดีแท้ๆ
ม <laughs> ก็ยังไงล่ะ
ยังไงวะเนี่ย
<laughs> ยังไงล่ะเนี่ย
หาเปล่าคุยเล่นกัน
อืม ค่ะ อ๋อเจ้านะจ๊ะ ตอนนี้กำลังอเจ้ากำลังกวาด <laughs> กวาดใหญ่เลยค่ะอเจ้า เอ๊ะมันใครนะกาลเกตหรือพุตานเนี่ย โอ้ยดูสิมากวาดใหญ่เลย
อ๋อพุทธงพุตานชื่อโบราณโบราณ
หืม
ฉันเหรอ
ดูสิคะ
ใช่ใช่ของฉันก็ท้องอย่างนี้ อยากรู้ไหมอ่ะ
<laughs>
พี่แดงค่ะ
จ้ะ ชื่ออะไรนะคะ
แดง
แดงโอ้โห ช่างช่างโบราณโบราณเลยค่ะ มา
แดงค่ะ
ต้องทำความดีนะคะ เก็บกวาดนะคะ มาเที่ยวแล้วก็เป็นจิตอาสาต่อนะคะ
เพราะเราเที่ยวฟรีเราก็ต้องช่วยเขาหน่อย
ช่วยหน่อยนะคะ นี่คือจิตอาสาโดยแท้เลยค่ะ ค่ะดู
เออ
<laughs>
เขาจะรับไหมอ่ะ
เขารับไหมคะ
เขารับทำลงไหม
<laughs> ทำกว่านี่สะอาดมากเลยนะคะ
ฉันว่าทำทำไม่ได้แค่กวาดอย่างเดียวนะเยอะแยะไปหมดเลยนะงานฟรีงานแบบ ฉันว่าฉันทำไม่ไหวว่ะเขาไม่ได้เกี่ยงงานนะ
<laughs> อ่านี่เรามีสินค้าขาย เยอะด้วยนะคะ ที่เมืองโบราณนะคะมาดูน้องเอมั่งค่ะ น้องเอทำความดีนะคะ เก็บกวาดใบไม้อยู่นะคะ น้องเอ
มาไหมมาเที่ยวกัน
<laughs> มาเที่ยวกันนะคะดูสิคะ มาเที่ยวนะเนี่ย ก็ยังมาเป็นจิตอาสามากวาดใบไม้เขาด้วยค่ะ อืม หาได้ที่ไหนคะเนี่ย <laughs> หาได้ที่ไหนคะเนี่ย ดูสิคะ บรรยากาศดีมากค่ะ เมืองโบราณก็โบราณจริงๆนะคะ เหมือนย้อนยุคเข้าไปเลยค่ะ ไปหาอเจ้านะคะ
ใช่ใช่ไหม
อเจ้านะคะ
เสียงเหมือนอเจ้าเลย เสียงเราแค่เปิด
<laughs> ดูสิคะ ไปต่อค่ะ
โอ้ตาย
มีสินค้าให้ขายด้วย
ด้วย
อ่ะไป
ได้ถูกหวยเนี่ย เจอเนี่ยมาขอหวยได้ได้บ่อยนะ
ขอตรงนี้นะคะนะโอ้ใครสายมูต้องมานะคะ เอ๊รู้สึกขนลุกนะเนี่ยรู้สึกแม่เชอขนลุกค่ะ จะมีสองคนนี่แหละค่ะ อาจจะถูกหวยนะคะเนี่ย มาทำความดีกันที่เมืองโบราณเนี่ย อื
หน้าศาล
ม หน้าศาลด้วยค่ะ นะ ศาลเจ้าล่มไทร ค่ะ มาทำความดีกันค่ะ จิตอาสาสองน้อง
ขึ้นไปเถอะแหม
มันไม่กล้าขึ้นใกล้ๆถึงแบบกลัว
<laughs> ป่า คุณพี่ก็เป็นตากล้องถ่ายคุณน้อง <laughs> จิตอาสากัน <laughs> ทำความดีกันค่ะ อืม ดูสินะ ถ่ายใหญ่เลย กวาดใหญ่เลย อืม
แกไม่กวาดรอบเมืองนะ
นะ
อืมดูสิคะ
ไม่รู้ก็ชอบกวาดติดนิสัยตอนเป็นพระ
<laughs> ชอบกวาดเนาะทำความสะอาด
กวาดทั้งวัด
กวาดทั้งวัดเลย โอ้โห นี่ไม่อยากจะบอกเลย ไม่อยากจะเมาส์เลยว่าสองสอง <laughs> สองน้องเนี่ยเคยเคยได้บวชเรียนในพระพุทธศาสนามาก่อน
ขอขอ กิน
อืม
เองขอให้ได้หวยรวยๆนะคะ
อ้าวเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ ตอนนาน อ่าอ่าขอให้รวยๆตรงหน้าพระพรหมด้วย อ๋อมี <laughs> แม่เธอก็เนาะไม่ทันน้องๆ อืม
ชอบรองเท้าแกซื้อที่ไหนวะ ร้านญี่ปุ่น พูดเท่าไหร่อ่ะ
นี่ค่ะน้องๆ กำลังกวาด
สวยดี
อื
อันไหน
ม ร้านเงินคำ ในนี้ก็จะมีร้านเอ่อขายสินค้านะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะ จำลอง ในแต่ละจังหวัดนะคะที่เป็นจุดเด่นของแต่ละจังหวัดมาไว้ที่นี่นะคะเมืองโบราณค่ะ
ขอให้ได้ผลรวยๆนะ
<laughs> สองสองสองสาวเขาอยากขอขอ เออ สามีรวยๆค่ะ <laughs> ประกาศค่ะประกาศ
เหมือนคนญี่ปุ่นกว่า
อืม ต้มใจจริงๆเลยค่ะ ร่มเย็นต้มใจเลยอ่ะ สองน้อง สองน้องกำลัง ทำความสะอาดณ ลานบริเวณที่เอ่อตรงศาล ใครไม่มูตรงนี้มามูค่ะ นี่ นี่นี่นี่ ศาล ตรงศาลนะคะ บรรยากาศดีมากร่มรื่น ร่มรื่นแล้วก็บรรยากเอ่อตรงนี้จะเป็นที่ขายของนะคะคน ที่ขายของ จำลองมานะคะ นี่ จำลองมาค่ะ ดีมากเลย กวาดกันใหญ่เลย <laughs> สองน้อง คุณพี่ก็ <laughs> นี่ เป็นเป็นตากล้องไปนะคุณพี่ก็ให้กำลังใจคุณน้องๆเป็นตากล้องไปนะคะ เราก็มาดูบรรยากาศด้านนอกกัน ดีมากๆเลย เหมือนกับได้ไปหลุดเข้าไปในอีกเมืองเลยค่ะดูสิ บรรยากาศโอ้ แบบทรงไทยอ่ะลมก็เย็นมากเลยอ่ะ ลมเย็น บรรยากาศดีจริงๆเลย ร่มรื่น <laughs> หนีน้องๆ <laughs> แอบหนีน้องๆ <laughs> ลมเย็น ขายของก็ไม่แพงนะคะเป็นของที่ระลึกนะ ของที่ระลึกอยู่ใน เมืองโบราณค่ะตรงด้านหน้าตรงนี้จะคนเข้ามาชมกันได้นะคะไม่เสียเงินนะ ไม่เสียเงินนะคะตรงนี้ ถ้าจะเข้าไปข้างในอีกก็ ก็ต้องเสียบัตรค่าเข้าล่ะค่ะ อันนี้ <laughs> แม่เชอก็มาแค่ ด้านนอกเนาะ แค่ด้านนอกให้ทุกคนชมบรรยากาศด้านนอก อากาศดีมากๆเลยอะ ว้าว นี่เรามาเดินตอนเย็นนะคะก็เลยคนไม่เยอะนะก็เลยอากาศดีด้วยดูดิลมเย็นเลยอะนี่ก็ประมาณสี่โมงนะ ประมาณสี่โมงเย็นแล้วค่ะ นี่ <laughs> แถวนี้ แถวนี้บรรยากาศ ชอบจังเลยอะค่ะเหมือนกับหลุดไปในเมืองโบราณ เลยค่ะ มีของขายเยอะด้วยค่ะ ของเยอะ โอ้ มีเสียงเพลงอเจ้าอยู่ตลอดเลย ตลาดสาม เจ้าเก่า โรงชา ชดาเป็นที่เขาเชิดหุ่นนะคะ นี่ ค่ะ สวยงามจริงๆเลย โอ้ เป็นที่เขาหุ่นเชิดนะคะ ดูสิคะ ขออนุญาตนะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นหุ่นเชิด เราไปตรงอื่นต่อ สวยบรรยากาศดี อ๋อเจ้า ย้อนเข้าไปในอีกยุคหนึ่งนะคะ ดูอ๋อเจ้าเดินมานะคะอ๋อเจ้า <laughs> อ๋อเจ้ามีสบาย <laughs> อ๋อเจ้ามีสบายอะไร ละครครูเล็กนะอืม ดีจังเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาทำทางเดินให้หลังนี้
อืม
เมื่อก่อนยังไม่ได้ทำ
อืม มา ละครอันนี้ลงยา แบบโบราณเลยค่ะเขาเอาแกะความเป็นโบราณของสมัยก่อนมา รวมกันไว้ที่เมืองโบราณแห่งนี้นะคะ
ข้างในยังมีสถานที่เที่ยวเยอะนะ แต่วันนี้เรามาเย็นไปหน่อยก็เลยแบบ
เลยนะคะ นะ
เอาไว้โอกาสหน้าเราพาเขามาเดินเที่ยว
โอกาสหน้าเนาะ ไว้โอกาสหน้า
เขาเดินเที่ยวมาแบบ ฉาบฉาบก็คือมา
ฉาบฉาบมาแบบว่าวิววิว <laughs> ช่วยก็โงกแล้วก็ออก
มาแบบ ทัวร์ชะโงกก็คือมองอะไรนี่แล้วเราก็กลับ
<laughs> แล้วก็กลับ <laughs> เป็นทัวร์ชะโงกนะคะ
ทัวร์ชะโงกฉาบฉาบ
<laughs> ฉาบฉาบไปก่อน แถมยังได้ทำประโยชน์ให้ด้วยแหมไปกวาดใบไม้เขาด้วย
มาช่วยเขาหน่อย
อืม ร้านเขาก็
ซุ้มร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดแล้วเนาะ ร้านค้า
ประตูซุ้ม
มากๆเลย บรรยากาศ เหมือนหลุดเข้าไปในอีกเมืองเลยค่ะ